ราชาแห่งวงเวทตอนที่ 38 เปิดตัวสินค้า เมืองชิงอู่นั้นเป็นหนึ่งในคนที่มีความสามารถในการบริหารการจัดการ นางมีประสบการณ์เป็นอย่างมาก ดังนั้นจึงไม่คิดที่จะกล่าวอะไรออกไปมากนัก นางจะใช้สิ่งของดังกล่าวนี้เพื่อให้ทุกคนได้เห็นกับตาตัวเองดีกว่า สวัสดีทุกท่าน ข้าเป็นรองประธานหอการค้าปาฏิหาริย์ หอการค้าปาฏิหาริย์ในวันนี้ ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ นี่เป็นครั้งแรกที่จะได้นำเสนอต่อทุกท่าน เป็นสินค้าที่ไม่เคยจัดแสดงที่ไหนมาก่อน ขอให้ทุกท่านในที่นี้ช่วยเป็นสักขีพยานด้วย นี่เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่หอการค้าปาฏิหาริย์ได้ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมา มันเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยม สามารถนำแสงสว่างมาสู่โลกใบนี้ได้ สามารถส่องแสงให้แก่ประชาชนทุกคน แน่นอนว่ามันจะต้องเป็นหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่ต้องบันทึกลงไปในหน้าประวัติศาสตร์อย่างแน่นอน ด้วยเสียงที่เร่งเร้า ความงามที่ล่อลวงจิตใจของคน ทำให้ทุกคนถูกกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นอย่างเต็มที่ สิ่งนั้นคืออะไรกัน เมืองชิงอู่กล้าที่จะกล่าวประเมินสิ่งดังกล่าวไว้สูงเลยทีเดียว แม้แต่ถูกเขียนลงบนหน้าประวัติศาสตร์เลยเหรอ เป็นการกล่าวที่เกินจริงไปหรือไม่ ฉูเทียนก็พยักหน้าอย่างพึงพอใจ สมกับเป็นท่านหญิงจริงๆ เธอกล่าวออกมาได้อย่างไม่มีติดขัดเลยแม้แต่น้อย ยิ่งร่างกายที่เร่าร้อนดั่งแม่โคชั้นดีนั่น ทำให้ทุกคนจ้องมองอย่างไม่วางตาเลยด้วย และนี่ก็คือของขวัญจากหอการค้าปาฏิหาริย์เพื่องานการชุมนุมในครั้งนี้ ต้นไม้แห่งปาฏิหาริย์ เมืองชิงอู่ที่กล่าวตอนนี้ได้ยืนอยู่ด้านหน้าวัตถุชิ้นดีที่มีผ้าคลุมปิดไว้ ก่อนที่นางจะสะบัดผ้าคลุมออก เผยให้เห็นสิ่งของดังกล่าว และเปิดเผยให้กับทุกคนได้เห็นในทันที โอ้ นี่มันคืออะไรกันน่ะ มันดูเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่ง สูงราวๆ6 เมตร ส่วนใหญ่นั้นจะมีลูกแก้วประดิษฐ์ที่ประดับประดาอยู่เต็มต้นไม้ มีหลอดไฟฟ้าแขวนอยู่ทุกบนส่วนของต้นไม้ แต่ละหลอดไฟฟ้าส่องแสงสว่างระยิบระยับ มีสีแดงชาติ ส้ม เหลือง สีน้ำเงิน สีเขียว สีเงินอ่อน และสีม่วง อีกทั้งยังมีสีอื่นๆต่างๆอีกมากมาย มันส่องแสงสว่างจ้า จนทำให้ดวงตาของทุกคนที่จ้องมองพร่ามัวไปตามๆกัน เฮ้ สมบัติชิ้นนี้มันคือสิ่งใดกัน <coughs> ที่จริงแล้ว หอการค้าต้องใช้เวลาถึง10 วัน เพื่อสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาอย่างรีบเร่ง รวมทั้งการประดับหลอดไฟฟ้าที่แตกต่างกันถึง600รูปแบบและขนาด เป้าหมายก็เพื่อสร้างความตื่นตาตื่นใจในการชุมนุมในครั้งนี้ เพื่อที่จะทำให้เกิดความประทับใจในครั้งแรกนั่นเอง เพียงแค่เปิดตัวหอการค้าปาฏิหาริย์หากไม่สามารถสร้างความประทับใจได้แล้วก็ ผลลัพธ์ที่ได้อาจจะน่าเศร้าก็เป็นได้ ต้นไม้ต้นนี้นั้นเรียกว่าต้นไม้แห่งปาฏิหาริย์ ภายในสายตาของฉูเทียนเองนับว่าเป็นงานที่ค่อนข้างหยาบเหมือนกันแต่ถึงอย่างนั้นคนในยุคนี้ก็ไม่เคยเห็นหลอดไฟฟ้ามาก่อนด้วยแสงสีมากมายที่แขวนอยู่บนต้นไม้ดังกล่าวนี้ทำให้พวกเขารู้สึกตื่นตะลึงไปตามๆกัน เมืองชิงอู่ในช่วงเวลานี้แทบจะสำลักความรู้สึกที่ปลื้มปริ่มเป็นอย่างมาก หลายปีมาแล้วนางต้องพยุงกิจการของตระกูลด้วยความยากลำบากแต่ในตอนนี้ที่นางรู้สึกว่าจะสามารถก้าวไปได้ไกลยิ่งกว่าเดิมตราบเท่าที่ไม่มีศัตรูกล้าเข้ามาทำลายล้างทรัพย์สินและโชคลาภในวันข้างหน้านั้นนางไม่กล้าคาดหวังเลยว่าจะต้องล้ำเลิศและเปลี่ยนไปด้วยโอกาสอีกมากมาย แต่นี่ก็ไม่ใช่ความสามารถของข้าทว่านางก็ยังสามารถที่จะคว้าโอกาสที่ดีได้แสดงคุณค่าของรองประธานหอการค้าออกมาการจัดการหอการค้าที่ดีเยี่ยมย่อมไม่มีวันทำให้สหายของนางต้องผิดหวังอย่างแน่นอน เมืองชิงอู่ที่คิดอยู่ในใจเพียงแค่นางมีความเชื่อที่มั่นคงย่อมสามารถที่จะสนับสนุนทุกอย่างให้ก้าวไปได้ นางที่ยืนอยู่ด้านข้างของประกายแสงไฟที่สาดส่องจากแสงของต้นไม้แห่งปาฏิหาริย์ราวกับสายรุ้งเจ็ดสีที่สาดส่องเทพธิดาจนทำให้นางงดงามไม่แพ้สินค้าที่นำออกมาแสดงเลย ต้นไม้แห่งปาฏิหาริย์ที่ลึกลับนี้ดูน่าประทับใจยิ่งนักสมบัติชิ้นนี้ที่จริงแล้วไม่ใช่ว่าจะไม่สามารถได้มันไปครองได้ความเป็นจริงมันถูกสร้างขึ้นด้วยชั้นของกระจกแผ่นทองแดงและอุปกรณ์อื่นๆที่มีราคาไม่แพงประกอบกันขึ้นมาไม่ต้องบอกเลยว่าทุกท่านที่อยู่ที่นี่ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงคนธรรมดาก็สามารถที่จะครอบครองมันได้ เฮ้ จริงๆหรือเป็นเช่นนั้นหรือสิ่งของชิ้นนี้มีราคาถูกจริงๆหรือ เมืองชิงอู่ก็เผยยิ้มออกมาอย่างภาคภูมิใจ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรจากฟาร์มหรือพ่อค้าหาบเร่หรือว่าจะเป็นพ่อค้าที่ร่ำรวยขุนนางเจ้าหน้าที่ราชการ คนทุกคนที่ปรารถนาในแสงสว่างอยู่แล้วแล้วก็เพื่อใช้ในการศึกษาเรียนรู้เพื่องานบันเทิงงานเลี้ยงและงานวิจัยพวกเราจะมอบแสงสว่างเหล่านั้นไปให้เพื่อที่จะช่วยในการขับเคลื่อนไม่ให้ต้องทิ้งงานเหล่านั้นไปดังนั้นแสงสว่างนี้จะเป็นก้าวแรกที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองขอเพียงแค่มีแสงสว่างการศึกษาของพวกเราก็จะได้รับการพัฒนาและสามารถพัฒนาความเป็นอยู่ให้กับทุกคนได้ คำพูดดังกล่าวนั้นถึงกับทำให้ทุกคนงงงวย คำพูดที่ได้กล่าวออกมานั้นมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับต้นไม้แห่งปาฏิหาริย์ต้นนี้อย่างนั้นหรือ เมืองชิงอู่ก็ยังคงกล่าวต่อว่าแต่ถึงอย่างนั้นแสงสว่างสำหรับเหล่าครอบครัวขนาดเล็กยังมีราคาแพงจนเกินไปการใช้งานเทียนไขและตะเกียงน้ำมันเองที่จำเป็นต้องใช้ไฟเป็นหลักซ้ำยังใช้ได้อย่างยากลำบากในเมืองเทียนหนานของพวกเรานี้ในเวลากลางคืนพื้นที่กว่า 80% ยังคงมืดมิดอยู่ทุกคนทำได้เพียงอยู่แต่ภายในบ้านทั้งที่มีกิจกรรมหลายอย่างที่สามารถทำได้ในเวลากลางคืน หากว่าตามเส้นทางหลักของเมืองเทียนหนานและตรอกซอกซอยนั้นมีแสงสว่าง หากว่าทั่วทั้งเมืองเทียนหนานสามารถที่จะสว่างเหมือนอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยแสงแล้วก็ พวกเราคาดหวังว่าจะเป็นไปได้ เมืองแห่งนี้ก็จะมีชีวิตชีวาและน่าสนใจเพียงใด หอการค้าปาฏิหาริย์ตั้งเป้าหมายไว้ว่า ภายใน6 เดือนนี้จะมีแสงสว่างทั่วทั้งเมืองเทียนหนานแห่งนี้ ฮะ แสงสว่างทั่วทั้งเมืองหรือ ช่างเป็นคำพูดที่เกินจริงมาก แน่นอนว่าหลอดไฟคริสตัลที่เป็นอุปกรณ์ส่องสว่างที่มั่นคงในทวีปแห่งนี้ ด้วยราคาหลอดไฟคริสตัลนั้นแล้ว มีราคาที่แพงมาก ค่าใช้จ่ายในแต่ละวันจึงนับว่าสูงเป็นอย่างมากด้วย ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ร่ำรวยก็ยังไม่กล้าที่จะใช้อุปกรณ์ดังกล่าวสักเท่าไหร่เลย ทำไมถึงกล้าที่จะกล่าวว่าจะทำให้ทั่วทั้งเมืองเทียนหนานแห่งนี้ส่องสว่างอย่างนั้นหรือ ในเวลาเดียวกัน เมืองชิงอู่ได้นำหลอดไฟขนาดเล็กที่มีแสงสว่างที่นุ่มนวลออกมา พร้อมกับยกมันสูงขึ้น วันนี้ข้าขอนำเสนอบางอย่างต่อทุกท่าน นี่เป็นสินค้าชิ้นแรกของหอการค้าปาฏิหาริย์ที่จะนำออกมาจำหน่าย นั่นก็คือ หลอดไฟฟ้า ฮะ หลอดไฟฟ้าอย่างนั้นหรือ ทุกคนในช่วงเวลานั้นต่างก็เต็มไปด้วยคำถามมากมาย เมืองชิงอู่ก็ยังคงกล่าวต่อว่า นี่เป็นอุปกรณ์ส่องสว่างแบบใหม่ เทียบกับเทียนไขและตะเกียงน้ำมันแล้ว สะดวกปลอดภัยกว่ามาก อีกทั้งยังมั่นคง ราคาก็ไม่แพงเท่ากับหลอดไฟคริสตัลหรือหลอดไฟชีวะ นอกจากนี้การผลิตเองก็ไม่ยากเท่าใดนัก ข้าเชื่อว่าหลอดไฟฟ้านี้จะสามารถให้แสงสว่างทั่วทั้งถนนตรอกซอกซอยขนาดเล็กในเมืองแห่งนี้ได้ แสงสว่างของหลอดไฟฟ้าจะส่องสว่างไปถึงทุกคน และจะกลายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะนำพาทุกท่านไปสู่ยุคซีวิไลซ์ คนกว่าหมื่นคนต่างจับจ้องด้วยความตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เฮ้ หากเป็นเช่นนั้นแล้วก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยมเลยสิ ในทวีปแห่งนี้ อุปกรณ์ส่องสว่างหลักเลยก็คือ ตะเกียงน้ำมันและเทียนไข ส่วนแสงสว่างจากหินคริสตัลเป็นส่วนประกอบในการสร้างตะเกียงและตะเกียงแขวนได้ อีกทั้งสามารถให้แสงสว่างของธาตุแสงออกมา ดังนั้นจึงไม่สว่างเท่าที่ควรนัก ราคาของหินคริสตัลเองก็มีราคาที่แพง พร้อมกับความเข้มข้นของพลังงานธาตุแสง ทำให้รังสีดังกล่าวนั้นทำอันตรายต่อผิวของมนุษย์อยู่เป็นประจำ หากว่าหินคริสตัลไม่บริสุทธิ์ และหากใช้เป็นเวลานานแล้ว อาจจะทำให้ระเบิดได้อีกด้วย หลอดไฟฟ้านั้นสะดวกสบายกว่าตะเกียงน้ำมันและเทียนไขเป็นอย่างมาก ซ้ำทั้งราคาเองก็เพียงแค่ 1% ของหลอดไฟคริสตัลอีกด้วย หากว่ามันเปิดเผยต่อสาธารณชนแล้ว จะทำให้มีความต้องการที่มากมายในตลาดอย่างแน่นอน เมืองชิงอู่ก็ยังคงกล่าวต่อ กิจกรรมของทุกคนในเวลากลางคืนที่จะต้องใช้แสงสว่างอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งในปัจจุบันนี้พวกเราใช้ตะเกียง พลุและตะเกียงชีวะ ของเหล่านี้เหมาะสมที่จะใช้ในเมืองเท่านั้น เหล่าทหารรับจ้างและกองทหารที่จำต้องออกลาดตระเวนไปยังสถานที่ต่างๆ ที่ต้องใช้ได้เพียงพลุแสงและตะเกียงชีวะ หรือตะเกียงน้ำมัน แต่ถึงอย่างนั้นของเหล่านี้ไม่เหมาะที่จะนำมาใช้ในขณะที่เคลื่อนที่ไปมา ตะเกียง พลุแสง แสงจากฟักทองแสงอาทิตย์ ตลอดจนแสงที่ได้จากตะเกียงชีวะ แสงเหล่านี้ให้แสงสว่างจ้าในเวลาไม่นานเท่านั้น ไม่สามารถที่จะใช้ได้ตลอดเวลา แสงที่ออกมาเองก็ไม่สว่างเพียงพอ ซ้ำยังสถานที่ลาดตระเวนที่จำต้องใช้แสง อาจจะพบเข้ากับเหล่าสัตว์อสูรได้อย่างง่ายดาย ซึ่งก่อให้เกิดอันตรายเป็นอย่างมาก ดังนั้นพวกเราจำเป็นต้องการการแก้ปัญหานี้อย่างเร่งด่วน เพื่อที่จะสร้างความสะดวกสบาย สามารถให้แสงสว่างเพียงพอ มีแสงที่มั่นคง สามารถควบคุมความสว่างได้ เปิดปิดได้ดั่งใจ เป็นอุปกรณ์ส่องสว่างที่มีราคาไม่แพง เหมาะสมและสะดวกในการเคลื่อนที่ ทุกคนในตอนนี้ถูกเร่งเร้าจนทำให้อยากรู้อยากเห็นจนถึงขีดสุด เมืองชิงอู่ก็ไม่ปล่อยให้ทุกคนต้องคาดเดาอีกต่อไป นางได้ตบมือเบาๆ จากนั้นพนักงานของหอการค้าก็นำแท่งยาวสีดำออกมา ก่อนที่จะส่งให้กับเมืองชิงอู่ มันเป็นกระบอกสีดำ มีความยาว 20 เซนติเมตร เมื่อเชื่อมเข้ากับอุปกรณ์ให้แสงสว่าง สามารถที่จะถือมือเดียวได้ เมืองชิงอู่ถือกระบอกดังกล่าวพร้อมกับกล่าวออกมาว่า ทุกคนโปรดมองมาที่ตรงนี้ หอการค้าปาฏิหาริย์ได้นำเสนอตะเกียงรูปแบบใหม่ที่สะดวกสบาย เป็นหนึ่งในสินค้าหลักที่จะขายเร็วๆนี้ พวกเราเรียกมันว่าไฟฉายพลังเวท ขณะที่นางกล่าว นางได้แผ่พุ่งพลังวิญญาณลงไปข้างใน เพื่อพลังวิญญาณกระตุ้นวงเวทแล้วก็ส่องแสงสว่างออกมา ก่อนที่จะส่องแสงสว่างที่เข้มข้นฉายออกมาเป็นลำแสง กวาดไปยังทุกคน นางกวาดลำแสงดังกล่าวไปยังฝูงชนเรื่อยๆ จากนั้นนางก็กล่าวต่อว่า ไฟฉายพลังเวท เพียงแค่ปล่อยพลังวิญญาณเข้าไป ก็จะให้แสงสว่างออกมา เป็นแสงสว่างที่เข้มข้น และยังสามารถควบคุมพลังวิญญาณได้อีกด้วย มีปุ่มเปิดปิดที่แสนสะดวกสบาย สามารถมองทางด้านหน้าได้อย่างชัดเจน เป็นอุปกรณ์ที่สามารถใช้ได้ทุกคน เหมาะสำหรับทหารรับจ้าง และเหล่ากองทหารที่จำต้องออกลาดตระเวนไปยังที่ต่างๆในเวลากลางคืน สามารถส่องสว่างไปในป่าได้ดี สำรวจถ้ำ เดินทางเวลากลางคืน เป็นอุปกรณ์ให้แสงในเหมือง สามารถที่จะช่วยในการมองเห็นได้เป็นอย่างดี มันเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยมมาก ทรงปิงยืนขึ้นตะโกนออกมาเสียงดัง งั้นข้าจะซื้อสัก 1,000 ชิ้นเลย ใช่ ข้าเองก็จะซื้อไฟฉายสัก500ชิ้นเช่นกัน ข้าเองก็จะซื้อสัก200ชิ้น กระบวนการการผลิตของหอการค้าปาฏิหาริย์เองยังไม่เพียงพอ ไฟฉายที่อยู่ในมือของเมืองชิงอู่เองก็มีเพียงแค่อันเดียว กลับได้รับคำสั่งซื้อเป็นหมื่นแล้ว เงินมากมายที่ควรจะได้รับกลับไม่สามารถทำได้ในตอนนี้ ตะเกียงและโคมไฟของหอการค้าปาฏิหาริย์ยังมีการวิจัยและพัฒนารูปแบบอื่นๆอีก นอกเหนือจากไฟฉายพลังเวทแล้ว พวกเราขอนำเสนอตะเกียงและโคมไฟที่ใช้ที่บ้าน และสถานที่สาธารณะ จากนั้นเมืองชิงอู่ก็ได้นำตะเกียงตั้งโต๊ะและโคมไฟถนน ตลอดจนหลอดไฟแบบอื่นๆอีกหลายแบบ ก่อนที่จะกล่าวต่อว่า พวกท่านสามารถจองได้หลังจากสิ้นเดือนนี้ หากว่าสนใจในหลอดไฟฟ้าของหอการค้าปาฏิหาริย์อยู่ ขอให้รอการประกาศจากหอการค้าปาฏิหาริย์ซึ่งจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งในเร็ววันนี้ นับว่าเป็นสิ่งที่ทำให้คนสนใจเป็นอย่างมาก ทุกคนที่ได้ยินต่างก็รู้สึกกระชุ่มกระชวยกันเป็นอย่างมาก เพราะว่าการชุมนุมของเมืองเทียนหนานเมื่อปีที่แล้ว เหล่าพ่อค้าที่นำผลงานออกมาเสนอนั้น ส่วนมากจะเป็นเม็ดยาและยันเวท ไม่มีสิ่งของที่แปลกประหลาดเช่นนี้เลย เจ้าเมืองหนานกงอี้มีความรู้สึกที่ลึกล้ำและคาดหวังกับหลอดไฟฟ้าเป็นอย่างมาก ในทวีปอื่นๆนั้น เขาไม่รู้สถานการณ์อะไรนัก หากแต่ในอาณาจักรทวีปแห่งนี้นั้นไม่มีอะไรเช่นนี้มาก่อนเลย อุปกรณ์ส่องแสงสว่างที่มีราคาถูกที่ทุกคนสามารถซื้อได้ หากสามารถผลิตออกมาในจำนวนมากแล้วก็ พร้อมกับขายไปทั่วอาณาจักรกำไรที่ได้นั้นมากมายยิ่งนัก มันช่างเป็นสินค้าที่มีอนาคตสดใสจริงๆ เพราะว่าไม่มีเวลามากพอ การแนะนำหลอดไฟฟ้าขอหยุดเพียงเท่านี้ หากว่าใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ ขอให้เดินทางมายังที่ตั้งหอการค้าปาฏิหาริย์ตอนนี้พวกเรายังมีสิ่งประดิษฐ์อื่นๆ ที่จะแนะนำให้กับพวกท่านอีกด้วย เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่จะถูกบันทึกลงบนหน้าประวัติศาสตร์อีกอัน เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่จะเปลี่ยนแปลงและพัฒนาคุณภาพชีวิตของทุกคนให้ดีขึ้น และข้าขอนำเสนอกระทะพลังเวท ฮะ กระทะพลังเวทอย่างนั้นเหรอ นี่มัน หนานกงอี้ชำเลืองมองสองสาวที่ก้าวออกมาบนเวที สาวน้อยที่ดูอ่อนโยนน่ารัก ดูสวยสดใส อายุราวๆ16 ปี พร้อมกับสาวสวยที่ร้อนแรง ราวกับเปลวเพลิง อายุราวๆ19 ปี นั่นไม่ใช่เมืองหญิงหญิงและหนานกงหยุนหรอกหรือนี่ เมืองหญิงหญิงและหนานกงหยุนที่ดูตื่นเต้น ไม่ต้องเอ่ยเลยว่าหญิงหญิงนั้นไม่เคยยืนอยู่ต่อหน้าคนจำนวนมากเช่นนี้มาก่อน นางที่ดูตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เมื่อต้องอยู่ต่อหน้าคนนับหมื่นทว่านางก็ยังสามารถทำตัวปกติได้ แต่หนานกงหยุนนั้น นางไม่ได้ใส่ใจในสายตาของคนทั่วไปอยู่แล้ว ท่าทางของนางนั้นไม่เคยหวาดกลัวต่อสิ่งใด ทว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้กลับทำให้รู้สึกว่าภายในใจนั้นเต้นไปมาโครมครามราวกับกำลังตีกลองอยู่ก็ไม่ปาน เมืองชิงอู่ก็เผยยิ้มให้กับพวกนางทั้งสอง ทั้งสองนางนั้นคือผู้บริหารของหอการค้า อาหารแห่งปาฏิหาริย์พวกนางทั้งสองจะมาบอกกล่าวเกี่ยวกับการใช้งานกระทะพลังเวท หญิงหญิงที่กลืนน้ำลายลงอย่างยากลำบาก ฉู่เทียนที่กำลังจ้องมองนางอยู่ด้านหลัง วันนี้ฉู่เทียนและพี่สาวของนางต่างก็แสดงฝีมือออกมาอย่างโดดเด่น นางเองก็จะต้องไม่ทำให้ขายหน้าเด็ดขาด ดังนั้นหญิงหญิงจึงกัดฟันยืนอย่างสง่าผ่าเผย ทันใดนั้น เหล่าผู้ชมด้านล่าง ต่างก็ตบมือต้อนรับเสียงดังสนั่นหวั่นไหวราวกับเสียงฟ้าร้อง หญิงหญิงที่ตื่นเต้นจนแทบจะเป็นลม นางที่เตรียมคำพูดเอาไว้มากมาย แทบจะลืมมันไปทั้งหมดในทันที ก่อนที่จะเอ่ยออกมาอย่างอึกอักว่า กระทะพลังเวทนั้นเป็นอุปกรณ์ทำอาหารอร่อย ข้าเชื่อว่าจะทำให้ทุกคนไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน หนานกงหยุนก็เร่งรีบกล่าวเสริมในทันที ถูกแล้วถูกแล้ว ข้าเองได้เตรียมอาหารที่อร่อยเอาไว้ ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรให้มากความ ข้าอยากให้ทุกคนได้ลิ้มลองเลยดีกว่า ขอให้ทุกท่านได้ลองชิมได้ตามสบาย ทุกคนต่างก็ตื่นตะลึงในทันที เฮ้ พูดอะไรน่ะ ไม่คิดจะอธิบายให้เข้าใจก่อนหรอกเหรอ จากนั้นหนานกงหยุนก็เร่งรีบโบกมือ ทำให้พนักงานของหอการค้าราวๆ 200-300 คน ได้นำจานอาหารออกมา ก่อนที่จะเดินออกมาอย่างรวดเร็ว บนจานเงินนั้นมีเนื้อที่ส่งกลิ่นหอม ในเวลานั้นแน่นอนว่ามันได้ส่งกลิ่นหอมออกมาดึงดูดคนทั่วไป เฮ้ นั่นมันเนื้อสัตว์อสูรนี่ ขอให้ข้าได้ลองกินสักชิ้นสิ ใช่ ข้าก็ไม่เคยกินเนื้อสัตว์อสูรที่อร่อยเช่นนี้มาก่อนเลย เมื่อหญิงหญิงและหนานกงหยุนที่เฝ้ามองดูปฏิกิริยาของฝูงชน ก่อนที่จะจ้องมองหน้ากันและกันพร้อมกับเผยยิ้มออกมา ผลตอบรับที่ได้นั้นทำให้พวกนางมีความมั่นใจเป็นอย่างมาก แน่นอนว่ามันก็ทำให้หนานกงหยุนเองมีความกล้าขึ้นมาเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นอาหารของพวกนางได้รับการตอบรับที่ดีทำให้นางเองก็มีความมั่นใจว่าจะกลายเป็นที่นิยมอย่างแน่นอน บิดาของนางเจ้าเมืองหนานกงอี้ชอบดูหมิ่นนางอยู่ตลอด คนทั่วเมืองต่างก็คิดว่านางนั้นเป็นนางมารร้ายที่คอยทำลายล้างและสร้างปัญหาอยู่ตลอดเวลา ก่อนหน้านี้นางต้องลำบากอยู่เหมือนกัน จนท้ายที่สุดก็ทำให้ฉู่เทียนรับนางเป็นหุ้นส่วนจนได้ และแน่นอนว่านางจะต้องทำออกมาให้ดีที่สุด ไม่ให้ใครมาดูหมิ่นนางได้อีก โดยเฉพาะบิดาของนาง ก็เหมือนกับที่ทุกคนได้เห็นเมื่อสักครู่นี้ หนานกงหยุนกล่าวแนะนำต่อ กระทะพลังเวทนั้นเป็นอุปกรณ์ที่ล้ำลึก สร้างมาจากวงเวทอักขระ เพื่อใช้ในการทำอาหารเนื้อสัตว์อสูร สามารถที่จะทำออกมาได้อย่างง่ายดาย สะดวกสบาย เมื่อใช้สิ่งประดิษฐ์นี้ เนื้อสัตว์อสูรผสมกับสมุนไพรต่างๆ จะยิ่งทำให้อร่อยยิ่งขึ้น ข้าคิดว่ามันจะกลายเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถสนับสนุนอาชีพ และสร้างรายได้จากอาหารที่ยอดเยี่ยมขึ้นในทวีปแห่งนี้ของเราได้ หนานกงหยุนที่ต้องการเข้าให้ถึงใจของทุกคนมากขึ้นและมากขึ้น จึงได้กล่าวเสริมเพิ่มเข้าไปอีกว่า ไม่เพียงแค่สามารถทำอาหารจากเนื้อสัตว์อสูรที่มีคุณค่าทางอาหารมากมาย ยังทำให้ได้รสชาติที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย สิ่งสำคัญมากไปกว่านั้น มันสะดวกสบายและปลอดภัย ด้วยกระทะพลังเวทนี้จะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกคนให้ดีขึ้น นี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยมของหอการค้าปาฏิหาริย์ของพวกเรา เมืองชิงอู่เองก็ต้องการที่จะให้สามารถขายให้ได้ทั่วทั้งเมืองภายใน6 เดือนนี้ ก่อนที่จะเริ่มวางขายไปทั่วอาณาจักร สิ่งที่หนานกงหยุนได้ประกาศไปนั้น จะเป็นการทำลายวิธีการทำอาหารไปทั่วทั้งอาณาจักรได้เลย หอการค้าปาฏิหาริย์นี้ช่างเป็นอะไรที่น่าสะพรึงและน่าเกรงขามเป็นอย่างมาก เมื่อหญิงหญิงก็เร่งรีบกล่าวเพิ่มเติมเข้าไปอีก ขอแจ้งให้ทุกท่านรับรู้เพิ่มอีก ใน2 วันหลังจากนี้ พวกเราจะเปิดร้านอาหารที่ใช้การทำอาหารด้วยพลังเวทขึ้นมาเป็นครั้งแรก ขอให้ทุกท่านมาใช้บริการในครั้งนี้ด้วย นับว่าการนำเสนอผลิตภัณฑ์ครั้งนี้ ได้มีการโฆษณาสินค้าแฝงมาด้วยนั่นเอง ทั้งการแสดงฝีมือของฉูเทียน และยังมีการเปิดหอการค้าปาฏิหาริย์เป็นเหตุสั่นสะเทือนเมืองเทียนหนานแห่งนี้อีกครั้งแล้ว หลอดไฟฟ้าและกระทะพลังเวทเป็นสองสิ่งที่นำออกมานำเสนอต่อสาธารณชน เพียงเท่านี้ก็เพียงพอที่จะสร้างผลกระทบและสร้างชื่อให้กับหอการค้าปาฏิหาริย์ได้แล้ว และพวกเขาเองก็เชื่อว่าธุรกิจร้านอาหารที่พวกเขากำลังจะเปิดนั้น จะสร้างความสนใจให้กับคนมากมายเป็นอย่างแน่นอน